กิงกะบลูโกคินักรบพลังวารี skill อาหารที่มีขั้นเทพไปเจ้าน้ำตาซะแล้ว
กินกบลู โกคิ
โกคิชายหนุ่มร่างบึกบึนที่มีความสามารถในการทำอาหารขั้นสูงถึงจะดูแข็งแกร่งแต่ก็มีจิตใจที่อ่อนโยนและก็ร้องไห้ง่ายซะด้วยสัตว์เทวะประจำตัวกิงกอริลล่ามาจากดาวเคราะห์แห่งป่าทึบดาวกอริลล่ามีรูปแบบคล้ายกอริลลาสีน้ำเงินส่วนหัวมีรูปทรงห้าเหลี่ยมมีพละกำลังมหาศาลและสามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นเหล็กสัตว์เทวะกลายเป็นส่วนขาของหุ่นกิงไกโอได้อีกด้วยบึกบึนในช่วงแรกที่ป่ากิงกาโดนบุกรุกจนทำให้ต้องอพยพออกมาโกคินั้นเป็นคนเดียวที่ดูจะทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้เลยทำให้เขาฝากเพื่อนๆเพื่อกลับไปแต่เพื่อนๆก็ตามกลับอยู่ดีไม่มีพี่แล้วผมจะกินอะไรฮะเห็นหน่วยการลำบึกขนาดนี้พ่อหนุ่มเขามีตกหลุมรักให้กับสาวๆอย่างเหตุการณ์เริ่มต้นที่ต้องพาเด็กน้อยไปประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนเนื่องจากพ่อไม่ว่างทำให้ไปเจอคุณครูสุดสวยที่ทำให้ใจหวั่นไหวไม่มีสมาธิให้ช่วยถ่ายรูปลูกแต่
ไม่เห็นถ่ายยูตะมาเลยสักนิดเดียวอะ
แต่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ใจสลายอีกครั้งเมื่อคุณครูขอให้ช่วยพ่อหนุ่มที่ติดอยู่ในรถและโกคิก็ได้เข้าใจไปว่านั่นคือแฟนของครูสุดท้ายแล้วก็มีเด็กไปสืบมาให้ใหม่และครูก็ได้บอกไว้ว่าแฟนน่ะ
ยังไม่มี
ด้วยความเป็นพ่อครัวประจำทีมเมื่อมีเพื่อนที่ไม่ชอบมะเขือเทศก็ยังจะนอนดึกดื่นเพื่อหาสูตรอาหารที่ทำให้คนกินมะเขือเทศได้อร่อยขึ้นลงทุนสุดๆเพราะคนดีแล้วก็ท่าโจมตีพี่แกนี่นะสายวารีล้วนๆ
ดาบพลังวารี
ในท้ายสุดเมื่อทุกอย่างกลับมาปกติพี่แกก็ดูไปได้สวยกับหวานใจเขาเลยนั้นนั้น